ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ มาแล้วกับ ARK Survival เอาชีวิตรอดของโลกไดโนเสาร์ กับ EP ที่ 26 แล้ว นี่ บินออกมาแล้วนะ บินออกมาจาก บ้าน บินมาที่นี่มาเช้าอยู่ตรงนี้ก็เลย จะอัดคลิปก่อน <laughs> ได้เวลาอัดคลิปแล้วเช้าแล้วได้เวลาอัดคลิปแล้ว วันนี้มากับกิฟฟินนะ กิฟฟิน ใช่ไหม นี่ยืนอยู่บนหลังกิฟฟินเลยนี่อยู่สูงเลยนี่ เกือบยอดภูเขาอ่ะ อะไร ภารกิจวันนี้จะ ไปจับผึ้งนะ เป็นผึ้งแหละวันนี้นี่ ผึ้งก็จะ อยู่ ตามซอกหิน แล้วก็จะอยู่ในป่าเรดวูด ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ จับ จะว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ แต่ว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะผึ้งเนี่ย เพราะว่ามันจับแบบพาสซีฟเนาะ ต้องหาตัวมันให้เจอก่อน รังมันจะ เกาะอยู่ตามนี่แหละต้น เรดวูดต้นใหญ่เนี่ย บินหามันก็จะ มองเห็นได้แบบชัดเจนอยู่มันจะเห็นแบบ เห็นเป็นรังนะ แล้วก็ระวังเสือด้วยนะเสือกระโดดนะ ไม่ใช่เสือเนี่ยมันเป็น ใน วิกิ ในความรู้มันบอกว่ามันเป็น ตระกูลของสิงโตนะ ตระกูลของสิงโตภูเขา ป่าเรดวูดนี่อันตรายเยอะ เพราะมันทึบมันจะเป็นออกทึบๆหน่อยนะมันไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ถ้าเราเข้ามา ด้านในแล้ว ขนาดเราอยู่แถวๆชายเกาะนี่ ป่ายังทึบแล้วนี่ ต้องออกมาหาตอนเช้านะผึ้งเนี่ย มีมดบินมาตัวหนึ่งได้ ตอนเช้าๆมันจะมองเห็นดีกว่านะเพราะแสงมันจะส่อง เข้าป่า เยอะมันจะทำให้มันสว่าง ถ้ามาตอน บ่ายๆในเกมนะตอนเวลาบ่ายๆหรือเกือบค่ำมันจะมืดแสงมันจะสะท้อน มันจะ แสบตามาก วันนี้ก็น่าจะได้ลงเป็นวันจันทร์นะคลิปเนี่ยที่อัดอยู่เนี่ยคงจะได้ดูวันจันทร์สักตอนบ่ายๆน่าจะได้ดูกัน กับการจับผึ้ง เดี๋ยวนี้เลยก็แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างก่อน ข้างล่างวุ่นวายอะไรกันเดี๋ยวนี้ โอ้กิฟฟิน โจมตีเบามากเลย มันไม่ค่อยเก่งต่อสู้ ไม่เก่ง ต่อสู้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราหาในแผนที่เอาเลยดีกว่า จะได้ ไวๆหน่อย เดี๋ยวกดแผนที่ขึ้นมาก่อน หาตัวผึ้งก่อน มันชื่อว่านะ B Queen Bee นี่ ปึ๊บ มาร์กเลยอ๋อขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน โอเค mark ไว้เดี๋ยวหาย โอเค นี่ mark เอาเลย <laughs> สแกนกำหาเลย เพื่อความรวดเร็ว มีตัวไหนอยู่ข้างล่างไหมใครเป็นก่อกวนไหม เดี๋ยว passive ไปก่อนเดี๋ยววุ่นวาย ข้างล่างมีตัวอะไรไหม มีนี่อันตรายแน่นอน จัดการทิ้งก่อนเลย มา ยิงทิ้งไปก่อนเลย เก็บเศษด้วย โอ้โหขวานเทคนี่ตีทีควันฟุ้งเลย มา มาร์กมาแล้วนี่ มี2รังเลย เคลียร์ข้างล่างก่อน เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน นี่ไง2รัง นี่รังที่เรา mark อยู่ตรงนี้ อีกรังหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหม แสงแยงตานิดนึงนะ ดูในแผนที่ก่อน ในแผนที่มันมีจุดเดียวนะ ที่เราอยู่ใกล้เนี่ย แต่รังมี2รัง แสดงว่ารังหนึ่งน่าจะมีตัว อีกรังหนึ่งไม่มี เดี๋ยวปิด mark ไว้ก่อน เดี๋ยวสับสนพอเราเจอแล้ว เฮ้ย อะไรกัดกิฟฟินทำไม ถอยไป อย่ายุ่งกับกิฟฟินข้าเทอร์เบิร์ด ถอยไป วุ่นวายอยู่แล้วนะป่านี้ ไม่ค่อยได้อยู่สงบหรอก อ่ะ อันดับแรกก็ เปลี่ยนชุด เป็นชุดนี้ ชุดนี้จะช่วยให้ อันตรายลดน้อยลง แล้วก็ จับผึ้งได้เร็วขึ้น แล้วก็อย่าลืมยาน้ำยานะ นี่ ยากันแมลง คราฟได้ที่สมิตตี้เลย ใช้แครอทด้วย นะ ไม่ยากครับ ไม่ยากหรอก พอได้เกี้ยวกินอัดยาเข้าไปเลย พออัดยาแล้วก็ เฮ้ย มันมี3รังเลย โอ้โห 3รังต้นเดียว เฮ้ย โอ้โห 3รังเลยต้นเดียว ดีเลย อ่ะ เมื่อกี้รังนี้ใช่ไหม ที่เรามาร์กมาที่มันมีตัว เดี๋ยว แล้วก็ใส่ลงมาเลยทีนี้ ยิงให้รังพังนะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่จะเป็น ไอ้ ลูกมันจะมาบินมาหาเราแล้ว จะต้องเอาไฟ ลนนะ ไฟลน ไฟลนแล้วยิงใหม่ พยายามอย่ายิงรัวนะ เดี๋ยวมันจะโดนตัวแม่ เอ้ย รังพังแล้ว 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 ตัวแม่ออกมาแล้ว ลืมพูดไปนะว่า เมื่อกี้ลืมพูดไปด้วยว่าในรังมันจะมีตัวแม่ ตัวใหญ่มันน่ะ นั่นแหละตัวที่เราจะจับ ไอตัวน้อยๆพวกนี้จับไม่ได้ ต้อง ลนไฟทิ้งอย่างเดียว มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนล่ะ เสียงมันอืด เสียงมันออกลูกอยู่ เดี๋ยว ไปไหนแล้ว นี่เสียงมันอยู่แถวนี้แหละ อันนี้กวางเกะกะ เสียงฝีเท้ากวาง โอ้ยไอ้ Microraptor เดี๋ยว อ้าวหายแล้ว เดี๋ยวมองใหม่มองใหม่ หายแล้วนี่ไงเห็นไหมมันหายไปแล้ว เดี๋ยว mark ในแผนที่ Queen Bee หาตัว mark ก่อน mark ก่อน ดูซิว่าใช่ตรงนี้ไหม นี่ไงมันเดี๋ยวบอกนะว่าติดอยู่ในนั้นน่ะ ใช่จริงด้วยติดอยู่ในต้นไม้จริงด้วย เดี๋ยวต้องบิน จะบินกิฟฟินขึ้นไปล่อมันลงมาก่อน เดี๋ยวบินถ้ามันบินแบบนี้เราจะทำอะไรไม่ได้นะถ้ามันบินแบบนี้นะ โอ้โหกิฟฟินนี่ก็เลี้ยวหัวยาก รีบออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกมาแล้วออก เดี๋ยวให้มันลงให้มันลงให้มันลง เดี๋ยวเราหนีเราหนีก่อนเราหนีก่อน ให้มันลงมาให้มันลงมาก่อน อันนี้เรา mark ไว้อยู่มาลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เดี๋ยวต้อง มันจะกิน rare flower นะ rare flower นี่กิน rare flower เอาไว้ช่องสุดท้ายเลย เอากวางตกแกมดนึกว่าเทอร์เบิร์ดนี่มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ไปใกล้หมีอีก โอ้ ไปตามตามตามเดี๋ยว ให้มันลงพื้นเท่านั้นนะ นั่นแหละตัวมันนั่นแหละ นี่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 ตัวใหญ่ๆมีลูกบินตามตัวหนึ่ง ต้องให้มันลงพื้นก่อนมันถึงจะจับง่ายได้ง่ายแบบชัวร์ๆเลย rare flower Rare flower นะ ของจับมันอะเป็นดอกไม้ ฟาร์มได้เลยตามพุ่มหญ้า เอามันจะขึ้นไปทำไมโอ้โหมันจะ ลงมาลงมาแล้วลงมา ลงมาลงมา ต้องใจเย็นๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆ การจับผึ้ง มันจะมีโอกาสแค่ ครั้งเดียวนะครับ ลงแล้วลงแล้ว จับไม่ติด ถอยไม่ติดถอย ถ้าไม่ติดให้ถอย ไม่ติดให้ถอยตั้งลำใหม่ ไม่ มันไม่ใช่เรื่องมันยากนิดนึงนะ ที่มันยากเพราะว่ามันอยู่ป่าเรดวูดนี่แหละปัญหามันนะ ต้องระวังไม่ให้มันหาย แล้วก็ต้องระวังสัตว์พวกนี้ด้วย ถ้าวิ่งไปแล้วกด จับไม่ได้กดไม่ติดก็ถอยใหม่ ผมใช้จอยนะจอยมันกดสามเหลี่ยม วิ่งเข้าไปปุ๊บกดสามเหลี่ยมเลยถ้าไม่ติดถอยออกใหม่ถอยออกมาใหม่ตั้งลำใหม่นี่เหมือนตอนนี้ก็ยังทำใหม่แล้วนี่ มายัง ต้องวนเข้าหลัง มันบินสูงมากเลยมันนี่แหละ ใจเย็นครับใจเย็น ปล่อยมันบินไปก่อน ถ้าอยู่ตาม ซอกเขามันจะจับไอ้ อันนี้ง่ายอยู่หน่อย มันจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรมากวนเรา แต่มันเกิดน้อยในตามซอกเขานะแต่ป่าเรดวูดมันถึงจะเกิดเยอะขึ้นลงแล้ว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  ลงแล้ว ติดเรียบร้อยนี่ไงติดแล้วเรียบร้อยนี่ ติดแล้วได้แล้ว เดี๋ยวเก็บใส่กล่องก่อน ต้องเก็บใส่กล่องเท่านั้นนะ เอากล่องโปเกบอลมาเก็บเข้าเท่านั้น นี่เก็บเข้าแล้ว ถ้าเรากด เก็บด้วยมือเปล่ามันจะกลายเป็นลังเราจะไม่ได้ตัวมัน ส่วนลูกผึ้งมาฆ่าทิ้งไปเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้มันก็จะหมดเวลามันก็ตายเอง อันนี้ ถ้าเราจับได้แล้วต้องเก็บใส่กล่องโปเกบอลเท่านั้นนะ นี่กล่องโปเกบอล นี่ ไหนล่ะ Queen Bee นี่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวกดนี่กล่องโปเกบอลนี่ เราถึงจะได้ตัวมัน แต่ถ้าเรากด เก็บมือเปล่ามันจะกลายเป็นรังแล้วเราจะไม่ได้ตัวมันนี่มันก็จะกลายเป็นตัวของให้เราไปผลิตน้ำผึ้ง แล้วก็ดูดกลับ อ้าวเฮ้ยกดโอ้โหตัวนี้ออกมาทำไมนี่ โอ้ไปโน่กลับไปกลับไป ยิงกลับไป เอา กลับไป เดี๋ยวจะทำให้ดูอี กรอบนึง การจับแล้วก็ถ้าเราเก็บมือเปล่ามันจะเป็นรังแบบไหน อันดับแรกหารังก่อน Mark ก่อน raptor อีกแล้วไป เดี๋ยวเอา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันก็จะออกช้าๆหน่อยเพราะว่ามันต้องเปิด map เดี๋ยวซูมก่อน นี่จะเป็นของป่าเรดวูดทั้งหมดเลย เอาที่ใกล้เราที่สุดก่อน ไปแถวโซนเก่าดีกว่า แถวตรงเก่าแหละเพราะว่าเราเคลียร์ทางไว้แล้ว นะ ก็จะไปยิงรังกันใหม่ในรังมันจะมีตัวควีนมันอยู่ ค่อยๆยิงก็แล้วกัน ใช้ปืน หรือว่าธนูอะไรก็ได้ยิงไป มาต่อ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้า โอ้โหกำลังอันนี้เลยกำลังบรรยายอยู่โทรศัพท์เข้า อ่ะเรียบร้อยแล้วไปต่อ ในรังมันจะมีตัวควีนมันอยู่ตัวแม่มันแม่เป้ง นี่ไงเอ้ยรังนี้อยู่ต่ำๆน่าจะง่ายอยู่นี่ในรังเป็นแบบนี้ เอาปืนยิงเลย ถ้าใครมียิงได้หมดอะอะไรอาวุธระยะไกลได้หมด อันนี้เป็นปืนเทคนะอย่างดี <laughs> แตกแล้วรังแตกแล้ว เอา โอ้ย ว่าแล้วพวกนี้นี่ ลูกซองเอาไม่ได้ลูกซองมาอีก เอาดาบไปก็แล้วกัน ไอ้เสือนี่ไป ตายไปซะโอ้ย ยังไงตัวใหญ่เอ้า อีกโอ้ยนะ โอ้ คาโนอย่ามายุ่ง ถอยไป ต้องเจอเดี๋ยว อยากโดนใช่ไหมเหรอ โดนใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ว่าจะเอา raptor ออกมาไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมันไปกัดผึ้ง ลงมาลงมาผึ้งลงมา ลงมาเร็วลงมา เนี่ยคอยอยู่เนี่ย เร็วๆ ไม่หลายเวลามันรังแตกแล้วมันจะ ไม่ชอบมันไม่ชอบลงมามันจะบินแล้วต้องขึ้นไปล่อมันลงมาอีก เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปเอากิฟฟินแล้วแหละให้กิฟฟินบินขึ้นไปล่อเหมือนเดิมแล้วแหละ เดี๋ยวกิฟฟินอยู่ไหน เดี๋ยวต้องเอา alpha raptor แล้วแหละจังหวะนี้ ดีนะที่พกมาด้วย ไว้ลงถ้ำ แล้ว กิฟฟินอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาเชียร์แล้ว คาโน่เหรอ จัดหน่อยจัดเลยจัดเลย วุ่นอัว วุ่นวาย โอ้ยนะ ต้องหากิฟฟินแล้วนะเนี่ย นี่ mark ไว้ก่อน อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร ว่าจะหยิบ ถ้าเปจาร่ามามันจะบินง่ายกว่านี้หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น ตัดออกไหมเนี่ยช่วงนี้นี่ ตัดออกดีไหม ไปขึ้นกิฟฟิน เดี๋ยวดูด alpha raptor กลับไปด้วย มันเป็นปืนดูดนะ <laughs> ปืนดูดปืนดูดโปเกบอล มาล่อก่อน ออกมายัง ไปยัง ออกแล้ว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  จอดรอ เตรียมไฟไว้ ไฟลนแมง ลูกๆมันจะบินตามมานะ เดี๋ยวขึ้นกิฟฟินก็ได้เอา คาโน่อีกโอ้ย วุ่นวายตัวเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ว่าอยู่ว่า ทำไม ให้เรียกร้องจับผึ้งกันจัง <laughs> บางคนก็ ขี้เกียจรอไงมันต้องใช้ใจเย็นไง เลยเรา mark ไว้แล้วไปเดี๋ยว ไป เตรียม เฮ้ยมันอยู่ใกล้นิดเดียวเองอยู่ใกล้นิดเดียวเอง นะ มือเปล่านะมือเปล่าใช้มือเปล่า นี่ จังหวะให้ดี1 2 3วิ่งไป กดไม่ติดไม่ติดถอย ไม่ติดถอย ต้องถอยอย่างเดียวถ้าไม่ติด ถอยให้มัน หายกลัวแล้วก่อน มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ต้องไปไกลๆหน่อยให้มันลืมเราก่อนเพราะว่าเราเห็นมันเห็นหน้าเราแล้ว เอ้ยโอ้นึกว่าอยู่ว่าทำไมวะยากันแมลงหมด โอ้ยว่าอยู่ทำไมมันไม่ติด ต้องยากันแมลงด้วยนะ เดี๋ยวเอามือเปล่ามือเปล่า เอ๊ะไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาไหมเอาไหม ติดเรียบร้อยเฮ้อฮ่าฮ่า นี่นะ ถ้าเรากดสามเหลี่ยมเก็บเลยมันจะเป็นรังมันจะกลายเป็นรังนะเดี๋ยวจะจับให้ดูกดสามเหลี่ยมธรรมดา นี่มันจะเป็นรังรังก็จะเข้าไปในตัวเราแล้ว มดนี่ถอยไป นี่ให้รู้รังให้ดูรังที่เราเก็บไป ไหนล่ะ เอารังหาย นี่มันจะเป็นรังแบบนี้นี่จะเป็นรังแบบนี้สามารถวางแล้วก็ วางได้เลย แต่เราจะไปวางอยู่บ้านเรา ไปเพราะว่าเรา จะทำกรงเลี้ยงผึ้งผลิตน้ำผึ้งไป ซึ่งกรงอะทำแล้ว part ไหน part แรกๆช่วงแรกๆนะ ถ้าใครอยากดูดีไซน์ก็ ไปดูได้นะกดได้เลื่อนคลิป เลื่อนคลิปก่อนหน้านี้ไปดูได้ จะกลับเลยทีนี้ แค่นี้เลยเนาะจำให้ดู เดี๋ยว ขอบินกลับบ้านก่อน ก็ตัดบินกลับบ้านก่อนนะ โอเคมาถึง บ้านแล้วถึง บ้านเราจะอยู่ในกลางเขาในช่องเขาพอดีนี่ เนี่ยตรงนี้แหละบ้านนี่ไงนี่ไงบ้าน นี่บ้านอยู่นี่นี่บ้าน สร้าง อัปเกรดเรื่อยๆเป็นกระจกแล้ว นี่ถึงแล้วถึงโซนแล้ว หญ้าก็จะดูโลกๆหน่อยนะเพราะว่า สิ่งปลูกสร้างเรายังไม่เยอะเราเพิ่งเล่น <laughs> เราเพิ่งเล่นใหม่สร้างใหม่นะ นี่เป็นรังผึ้ง นี่ที่เตรียมไว้ มี ลิงเฝ้าอยู่2ตัว จะเปลี่ยนเป็นนี่ก่อนเปลี่ยนชุดก่อน เรากลับบ้านแล้ว ใส่ชุด เดี๋ยวรองเท้านี่เรารองเท้า โอเค ไงลิง นี่ผึ้งเรานี่ ก็ไปจับมาเยอะแล้วล่ะจับจน รู้จังหวะอะ <laughs> เดี๋ยวก็ตัวที่เราจับมาก็ เดี๋ยวเลื่อนหาก่อน บีนี่ Queen Bee เรียกออกมาเลย ปาไป อึ๊บนี่ได้แล้ว3ตัว ไว้เฝ้าไว้ดูแลผึ้ง ดูสิน้ำผึ้งได้ยัง ยังไม่ได้ เดี๋ยวใส่ rare flower ด้วยนะน้ำผึ้งก็จะได้ โอเค โอเค มาเดี๋ยวสรุปให้ฟังง่ายๆเลยคือต้องหารังมันให้เจอ มันส่วนมากมันจะเกิดเต็มเยอะแยะเลยอยู่ป่าเรดวูดนะ ถ้าโชคดีหน่อยก็เห็นเป็นตัวเลยเพราะว่ารังมันแตก พวกหมีอะไรน่าจะ ไปกินนะกินน้ำผึ้งอยู่ในรัง ถ้าโชคดีก็จะเห็นเป็นตัวไม่ต้องยิงพอเห็นเป็นตัวปุ๊บก็ใส่ชุดพรางพ่นยากันแมลงด้วย แล้วก็ rare flower เอาไว้ช่องสุดท้าย แล้วก็วิ่ง หาจังหวะเข้าเลย ถ้าเข้าแล้วไม่ได้ก็ ถอยตั้งลำใหม่ แล้วก็ หนีไปไกลๆเคลียร์ลูกผึ้งให้เสร็จ แล้วนี่ จะผึ้งตัวน้อยตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้แล้วสวยงามเลย จับยากกว่าไดโนเสาร์กินเนื้อตัวใหญ่บางตัวอีกนะ <laughs> เพราะว่ามันก็อย่างนี้แหละต้องใจเย็นๆ โอเค เดี๋ยวว่าจะหันกล้องหน้าดีๆ อ่ะ นี่ สำหรับ part นี้ก็ มาฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยหรืออยากให้ไปจับตัวอะไรกอด บอกได้เลยแล้ว ผมจัดการให้ เอาแบบวิธีง่ายๆเอาง่ายๆกันมือใหม่เริ่มต้น เลเวลถึงจับได้เลย เดี๋ยวจัดให้ นี่ไปแล้วสวัสดีครับ